สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าวันที่ 30 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 ทุกคน เหลืออีก 1 วันก็จะเป็นปี 2569 แล้วครับทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของบ่าวต้นครับ เป็นวันสุดท้ายการทำงานของบ่าวต้น แล้วก็เป็นวันสุดท้ายในรอบ 11 ปีที่บ่าวต้นทำงานที่นี่ครับทุกคน วันนี้ก็บ่าวต้นจัดออเดอร์เนาะ จัดออเดอร์ให้ลูกค้าสั่งครับทุกคน เถ้าแก่กลับบ้านแล้วครับ เถ้าแก่ผมกลับบ้านแล้ว จัดออเดอร์ให้ลูกค้า หมูหั่น หมูผัด 15 โลครับ ถุงละ 3 โล 5 ถุงครับ ทุกคนหยุดงานกันหรือยังครับผม สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ 11 ปีครับทุกคน บ่าวต้นอยู่ที่นี่ เถ้าแก่ผมกลับบ้านแล้ว ขายอีกทีก็วันที่ 4 ครับทุกคน ขายอีกทีวันที่ 4 ครับ เนาะ ปีนี้ทุกคนประสบผลสำเร็จไหมครับ ถ้าไม่ประสบผลสำเร็จปีหน้าสู้ใหม่นะครับผม ปีหน้าสู้ใหม่ครับ นี่ครับ ออเดอร์ของผมวันนี้ครับ หมูหั่น15โลครับ หมูบด10โลครับแล้วก็สามชั้น5แผ่นหมูราดหน้า4โลครับทุกคน นี่ครับ วันนี้ก็ของก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าวันสุดท้ายนะครับเก็บของแล้วครับทุกคน เก็บของแล้วครับปีที่11ครับทุกคนบ่าวต้นอยู่ที่นี่ครับปีที่11เนาะ นี่ก็คือ ร้านของบ่าวต้นครับทุกคน บ่าวต้นอยู่กับเถ้าแก่ก็11ปีเนาะทุกคน เนาะปีหน้าก็เป็นปีที่12ครับ เริ่มปีที่12เข้ามาแล้วครับ ขอบคุณประเทศไทยครับทุกคนขอบคุณเถ้าแก่ไทยครับที่ให้โอกาสครับผมให้โอกาสผมแล้วก็ครอบครัวมาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยครับ ถ้าไม่มีประเทศไทยก็ไม่รู้ว่า จะไปทำมาหากินที่ประเทศไหนทุกคน ครับ บรรยากาศ วันนี้ถนนก็โล่งๆครับ ถนนโล่งมากครับนี่ครับทุกคน ถนนนอกรถก็จะ ไม่ติดแล้วครับรถโล่งมาก คนกลับต่างจังหวัดหมดครับ ว้าว นี่คือภาพบรรยากาศวันนี้อากาศเย็นๆนิดนึงครับถนนนี่โล่งมากถนนเส้นนี้ก็เป็นถนน4เลนครับทุกคน ถนน4เลนครับ โอ้ วันนี้อากาศเย็นๆครับทุกคนเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่านเนาะ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับผมปีหน้าเราสู้กันใหม่ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของพี่น้องทุกๆคนนะครับ ส่วนบ่าวต้นก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ สิ่งปีที่ดีก็คือบ่าวต้นได้ลูกสาว สิ่งที่ไม่ดีก็คือพ่อป่วยครับทุกคนแต่ว่า ท้ายปีนี้น่าจะมีข่าวดีทั้งสองอย่างครับทุกคนเนาะพ่อบ่าวต้นก็จะหายป่วย แล้วก็บ่าวต้นก็ลูกสาวบ่าวต้นก็จะ โตเนาะ อันนั้นก็รถส่งน้ำแข็งเบาหลังครับส่งน้ำแข็งเบาหลังนู่นเบาหลังเบาหลังนู่น อันนี้คือคนเวียงจันทร์ครับทุกคนมาส่งแก๊สครับคนเวียงจันทร์ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องครับ ไปทำงานทำงานทำงาน หลังจากขายมาถึง8 โมงแล้วทุกคนบ่าวต้นก็ เคลียร์ของครับเคลียร์ออเดอร์อันนี้คือเตรียมจะไปส่งลูกค้าครับ เตรียมจะไปส่งลูกค้าครับ2 4 6ชุดครับทุกคน6ชุดเจ้าเดียวครับอาหารตามสั่งขายดีมากเจ้านี้ครับทุกคนเนาะคือลูกค้าประจำแต่ละปีก็จะจัดออเดอร์ให้ลูกค้าแบบนี้ครับ เนาะ เขียนบิลไปส่งครับทุกคน นี่คือบรรยากาศร้านบ่าวต้น8 โมงกว่าๆเนาะบ่าวต้นจะเคลียร์ให้เสร็จประมาณ9 โมงเก็บร้านเนาะวันนี้คือวันสุดท้ายเก็บร้านดูความเรียบร้อยดูความสะอาดดูน้ำดูไฟให้เรียบร้อยทุกคนเพราะว่าจะหยุด4 วันเนาะ เราก็จะดูเป็นพิเศษหน่อยครับทุกคน หมูอยู่ในตู้ก็ เหลือนิดเดียวครับทุกคนเหลือนิดเดียวเนาะอันนี้ก็คือออเดอร์ครับ ก็เหลือนิดเดียวเราก็เก็บที่เหลือเก็บแช่ฟิตไว้ครับ ไปขายวันที่4นี่ครับทุกคน บรรยากาศแบบนี้ครับ เนาะ เรียบร้อยครับทุกคน ร้อยแล้วครับ เราก็ทยอยไปส่งให้ลูกค้าครับ เป็นชุดเป็นชุดครับทุกคนชุดครับ แต่แบบนี้ทุกปีครับทุกคนเถ้าแก่บ่าวต้นก็กลับบ้านแล้วครับ บ่าวต้นก็ ส่งลูกค้าเก็บร้าน แล้วก็หยุดพรุ่งนี้ครับทุกคน โอเคครับ น้องเมษามาหาครับทุกคน น้องเมษามาหา วันนี้แม่พาเที่ยว แม่ยายผมด้วยครับ เมษา เมษาเอ้ย น่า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  เอาไปไหนไปไหน ไปไหน เอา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 
ไปละ
น้องเมษาขึ้นมา จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋มาจากไหนลูกมาจากไหน จะกลับเลยไหมเนี่ย
กลับเลยอยู่ทำไม
มา ไปดิ
ไม่ของอ่ะ หาให้
เอาเมื่อนะหมูนี่
ตังค์ ไม่มีตังค์เหรอลูกพี่
รอ
ทำไมไม่มีตังค์
เมษาก่อนกลับก่อนพ่อลูกเดี๋ยวพ่อกลับก่อน พ่อเก็บร้านก่อน สวัสดีค่ะก่อนนี่เมษาเมษา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ก็บ่าวต้นก็เก็บร้านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเนาะเก็บร้านจะเรียบร้อยแล้วครับดูความสะอาดเนาะ ฉีดเครื่อง ซักผ้าทุกคนเรียบร้อยแล้วครับเนาะถูพื้นครับทุกคน นี่คือบรรยากาศร้านบ่าวต้นครับทุกคนปี 2025 หรือว่าปี 2568 ครับทุกคนเป็นวันสุดท้ายของการทำงานบ่าวต้นแล้วครับทุกคน เนาะต้นจะให้ดูความ สะอาดในร้านบ่าวต้นทุกคนเนาะ ร้านบ่าวต้นจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือ โอเคครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมเจอกันปีหน้าครับผมสำหรับร้านขายหมูครับแต่ว่าคลิปก็บ่าวต้นก็จะลงเหมือนเดิมครับทุกคน จะลงเหมือนเดิมเนาะนี่คือตู้หมูครับทุกคน เรียบร้อยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ